วัสดีครับ วันนี้มาดูตัวจริงเสียงจริงครับ เจ้าไมค์นะครับ นิลนีฟาร์ม นี่คือเจ้าไมค์ตัวจริงครับ พ่อเจ้าคิงคองครับตัวนี้ครับ โอ้ ใหญ่แฮงครับ ใหญ่เหมือนกัน เอามาให้ดูนะครับ ป๊าด ตอนนี้ให้ผลงานสุดๆ เลยครับ ตอนนี้ฮอตมาก ใหญ่แฮง ตัวจริงเสียงจริงครับ เจ้าไมค์ นี่ นี่เอิ้นมันไปบ้างนะ ครับ เขาหน้าก้าวได้ไหมครับ เขาใหญ่มาก ดูครับ ความใหญ่ครับของเจ้าไมค์นะครับ นี่ครับ ใหญ่จริงๆ ครับ โอ้ ลำตัวยาวมาก แข้งขาใหญ่ หางยาวนะครับ เจ้าไมค์ นิลนีฟาร์มนะครับ พ่อเจ้าคิงคอง ควายยักษ์ใหญ่ที่สุดในประเทศไทย นี่ครับ